อ่ะ วันนี้นะครับก็ ต่อในเรื่องของการที่เอ่อทำไมเรื่องของ flat sharp มันเยอะจัง อ่ะคราวนี้พอได้ปุ๊บแล้วคราวนี้ผมก็ จะมา บอกเขาเรียกว่าเวลาผม เรียนอะการ transpose อะ ว่าคีย์เครื่องนี้คีย์อะไรเครื่องนี้คีย์อะไรสามารถใช้กับ หลายๆเครื่องได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของเบสกับ ตัวเบส กับกีตาร์สายบนจะเหมือนกันนะครับสี่สายนะครับอ่ะให้จำไว้ก่อนนะครับว่า ทรัมเป็ต พวกทรัมเป็ตเทนเนอร์อ่าเดี๋ยวไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เครื่องเป่าเนี่ยอยู่ในตระกูลอะไรอ่าตระกูลเครื่องเขาเรียกว่าอ่าอยู่ในล็อบบี้เสียงนี้อ่าอัลโต้อยู่ในเสียงนี้อ่าทรัมโบนอยู่ในเสียงนี้ที่หลักๆที่เล่นกับวง ลูกทุ่งนะครับหรือว่าวงสกาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้เครื่องเป่าเข้ามาด้วยอ่าจะเราจะหาคีย์ได้โดยภายในแค่ห้าวินาทีนะครับอ่า อ่ะคราวนี้ อันนี้มันเป็นเครื่องสายคีย์คีย์ C นะครับคีย์ C อ่ะพอเสร็จปุ๊บผม ผมจะเล่นเลย ถ้าสมมุติว่า กีตาร์เบสคีย์บอร์ดอยู่ตระกูลเดียวกัน เป็น C เห็นไหมครับคีย์ C นะเป็นคีย์ C ไม่รวมถึงทาง minor ใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาคีย์ major มัน อ่ะคีย์ C กลุ่มแรกก็คือกลุ่มทรัมเป็ตและเทนเนอร์เทนเนอร์นะครับถ้าถ้าลองเข้าไป search ใน อินเทอร์เน็ต รูปของเทนเนอร์กับ อัลโต้ถ้ารูปจะดู จะดูง่ายๆคืออัลโต้ เทนเนอร์คอมันจะงออย่างนี้ปั๊บลงมาอ่าอย่างนี้แต่ถ้าอัลโต้คออาจจะขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแซกเป็นคีย์ C นะ ผมเคยเห็นอยู่นะครับแล้วมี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 แล้วแหละอ่าเป็นคีย์ C เป็น B flat อะไรเงี้ย อ่ะมีการทำพัฒนากันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า standard เอาแบบ standard เลยดีกว่านะครับก็คือเครื่อง B flat สมมติว่า เราคีย์ C Tenor แซกเทนเนอร์กับ ทรัมเป็ตจะคีย์ D นะครับเห็นไหมครับห่างกันหนึ่งคีย์ อ่ะห่างกันหนึ่งเสียงดีกว่าครับ เสียงข้างหน้าคือคีย์ของมันเลยก็คือคีย์ D แค่นั้นเองถ้างั้นแล้วถ้าสมมติว่าเราจำ minor ได้เอ้ยจำ major ได้ อ่ะเห็นไหมครับ ถ้าเราจำ minor ได้ปุ๊บอ่ะเราเล่นคีย์ F ทรัมเป็ตกับเทนเนอร์คีย์อะไรครับ คีย์ G เราก็ขึ้นมาเราก็มา move ว่าเป็นเสียงเดียวปั๊บเนี่ยเป็นคีย์ G แล้วเห็นไหมครับเราจะรู้ว่าทรัมเป็ตคีย์ G เทนเนอร์คีย์ G อ่ะแล้วกลับมาเป็นอัลโต้ อ่ะพอ alto ปุ๊บ พวกเราคีย์ C ดูจากเอ่อ position การวางเป็น C นะครับ C alto หรือว่าแซก alto เครื่อง E flat บาริโทนก็ได้นะครับ ถ้ามีด้วยในวงนะครับแซก alto จะเป็นคีย์ A แค่นี้เอง แล้วก็ขึ้นมาสาม phrase ขึ้นมาหนึ่งเสียงแล้วก็นับไปสาม phrase เห็นไหมครับ ดูจากตำแหน่ง เนี่ยคือคีย์ของ alto เครื่อง E flat แค่นี้เอง อ่ะ เห็นไหมฮะ อ่ะ หรือว่าไล่ C B flat E flat อันนี้เป็นเครื่องตระกูล F คีย์ต่อมา อ่า อันนี้เครื่องตระกูล F คงไม่ค่อยได้ใช้ นอกจากจะเป็นเอ่อวงโอเปร่า แต่ถ้าวงลูกทุ่งวงสกาอะไรคงคงไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เห็นไหมครับ C เครื่อง C กีตาร์คีย์บอร์ดเบส คีย์ C เทนเนอร์แซกแซกเทนเนอร์กับทรัมเป็ตคีย์ D เห็นไหมครับ อัลโต้คีย์ A พวกทรัมโบนอ่าที่มันสไลด์ยาวๆ ลองไปพิมพ์ใน Google นะครับ คีย์ C เดียวกันกับเรานะครับคีย์ C เดียวกันตระกูล C เหมือนกันทั้งนั้นแล้วมันก็จะแบ่งอยู่แค่นี้ ถ้าสมมุติว่า เทนเนอร์ R R R เป็นเครื่องเครื่อง C เนี่ยเบส E flat เราก็จับ E flat ทรัมเป็ตคีย์อะไรทรัมเป็ตขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาหนึ่ง phrase อ่าสาม phrase เห็นไหมครับคีย์ F เห็นไหมครับ อัลโต้คีย์อะไรคีย์ C เลยเห็นไหมครับ การจับ position ที่ดูในตำแหน่ง คือข้อดีก็คือว่ามันสามารถ มันการจับมันเหมือนกันเบสกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย คือสามารถไล่ เห็นไหมครับ อ่า แค่นี้เอง โทษครับ งั้นสูตรในการจำ transpose ของผมก็จะง่ายประมาณนี้ อ่า เหมือนกับการที่เราจะต้องเล่นเพลงสักเพลงหนึ่งที่ฟังแซกตื้อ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 ถ้าเราเล่นตามเสียงแซก อ่า มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ คีย์ของของแซกนั้นเลย แล้วก็เป็นเป็นโน้ตของเป็นเสียงของแซกแต่คีย์ของเราอีกคีย์นึง อ่า เวลาเล่นนะครับ แต่ผมก็จะลองลองดูลองลองไปเทียบดูอ่าเพลงอันนี้ก็ได้ ยายใจคนจนตื้อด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 ื้ออ่ะมาปุ๊บอะไรเงี้ยอ่ะหรือไม่ก็เพลงที่ผมชอบไหมของพี่ไม้วิลมพรอ่าละครชีวิตอ่ะเป็นคีย์ F เห็นไหมครับเทนเนอร์เทนเนอร์ทรัมเป็ตเป็นคีย์ G อัลโต้เป็นคีย์อะไรครับคีย์ D ก็ขึ้นมาแค่นี้เอง คุณก็จะสามารถตอบได้อาจจะไม่ถึง ห้า วินาทีด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นแล้วสูตรสูตรที่ผมใช้ก็จะเป็นอย่างนี้ในการเล่น เหมือนเวลาเล่น by heart อยู่เฮ้ยคีย์อะไร อัลโต้ถามว่าคีย์อะไรอ่าเราอาจจะบอกคีย์เราก็ได้ แต่อัลโต้อาจจะรู้ แต่คราวนี้ถ้าอัลโต้ไม่รู้ เราก็บอกคีย์ของอัลโต้ได้เลยแค่นั้นเอง จับที่เสียง major นะครับจำไว้จับ tonic major คือโน้ตตัวที่หนึ่งของ major ให้ได้ก่อนนะครับ โอเคทั้งนั้นแล้วสูตรของผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็ติดตามชมแล้วยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดเบสิกครับ